ร่ำรวยค้ำคูณเด้อ อยู่ดีมีสุขรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป รับ อังเปาซองแดง การ์ดบ่อยขุมนุมาซ่าบ่ได้อังเปาได้
เดี๋ยวบอกผมรีบมา อังเปานี่ต้องทอนขึ้นหรือต้องขอเพิ่มเอาดีๆฮะ ต้องทอนขึ้นหรือต้องขอเพิ่มอังเปาเนี่ย
ขอเพิ่ม
ว้าย ตู้ไอ้ไฟจะมีโทรศัพท์ไปเอานะ
อังเปาไปนำรับอังเปาไปด้วยพี่น้อง
ยังบ่ได้พัก
โอ้
มืดเบิ่งแด้ลูกหลานเอาให้ก็ดี
เบิ่งซองดูตีได้หลายเท่าใดติ เอ้อ
ความลับ
ความลับบ่
ความลับ
ความลับเด้ออย่าบอกกันเด้อติ ความลับอย่าบอกกันเด้อติได้หลายปานใดบ่
มันร่ำรวยคำคูณเด้อ
อืม
คำหนักคนดัง ต้องลงกันหนักกว่าหมู่เหรอ มันก็หนักกว่าหมู่
บ่คือเน้นน้อยเนาะเน้นน้อยได้ซอง ซองใส่ไทย
ตอนนี้เจ้าภาพกำลังแจกอังเปา
เน้นน้อยบวช อยู่คน
กินข้าวพ่อพี่น้อง
ตรวจเบิ่งซะก่อน
ตรวจเบิ่งมันก็ได้ซองใส่แดง
เออจริงๆจริงๆรับอังเปาแล้วจริงๆรับอังเปาแล้วอีนางจ้าเอาดูจ้าเอาดู โหเสียคมรวยเลยยังเอาอยู่เนาะนะเงินค้ำเงินคูณบ่นะ ค้ำคูณร่ำรวย โอ้ รวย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 ยิ่งขึ้นไปเด้อ เจ๊เจ๊เจ๊ตู้เสียคม
ปลาอันนี้ค่ะน้ำจิ้มมันอยู่ใส่
เริ่มน้ำจิ้มมันก็อยู่นี่เด้อ
บ่ได้แกะออกบ่สาว
มันอยู่ในนั้นนั่นไป
แซ่บบ่เบะแซ่บบ่ มันเย็นเนาะ มันเย็น เออ
ตักผักหวานไม่ตัวได้เสิร์ฟตัวยังบ่ได้เสิร์ฟอยู่
มันเย็นมันเย็น มาเว้นไปรับอังเปาเร็วไปรับอังเปาเลยกิฟเร็ว เร็วโอ้โหกิฟแจกโอ้
แม่ ตักของเอาได้กันยา
หลับได้ เงินสิริมงคล นี่เด้ นี่เด้ นี่ มาวิน มาวิน หลับนะ น้อยกิ๊บนะ ครับ เอา ครับ เอาเร็ว มาวินเร็ว ครับ
อันนี้ค่ะคือขวางข้างแนวใด
ครบแล้วบ่ ได้เบิดแล้วบ่ มาแม่สิเก็บไว้ให้มา มันสิเหี่ยนะ มาวิน
ไม่ดียังบ่ได้อยู่
<laughs> ยังบ่ได้ พิเศษได้นะ พิเศษได้นะ เออ ถือดีๆ อาจจะเฮ็ดถิ่มเด้อ อาจจะเฮ็ดเหี่ยเด้อ
ได้เบิดแล้วบ่
เออ ไปใส่ไว้ไป เบิ่งเด้อ อาจจะไปโคมพาเข้าเพิ่นเด้อ เบิ่งเด้อ ค่อยไป ค่อยไป สิไปอันนั้น สิไปหาผู้ชายเพิ่นเด้ กินโลดแหละ กินเลย นั่งกินได้นี่ เลย กินเลย